สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาสาระมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ผมเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งห้า วันนี้อยากมาเล่าภารกิจเล็กๆครับ ที่หลายคนอาจไม่ค่อยมีใครรู้ แต่มันสำคัญมากครับสำหรับคนที่อยู่ชายแดนอย่างพวกเราครับ วันนี้ครับชุดช่างและชุดชปสครับของกองร้อยได้รับมอบหมายภารกิจครับให้สร้างบังเกอร์แนวหน้าครับที่ฐานปฏิบัติการ สี่หนึ่งแปด หรือคนในพื้นที่จะรู้จักกันในนามว่าฐานหัวกะโหลกนะครับ ซึ่งภารกิจนี้ไม่ได้ง่ายเลยครับ ฐานอยู่ลึกเขตชายแดน ซึ่งพื้นที่ทุรกันดารมากนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราได้รับบริจาคในการมาทำบังเกอร์ครั้งนี้นะครับ ได้มาจากคุณกันจอมพลังนะครับ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ของคุณกันจอมพลังทุกท่านนะครับ สาเหตุที่เราต้องทำบังเกอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าของเก่ามันไม่มีนะครับ มันมีนะครับ แต่ของใหม่มันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ที่เราทำนี่ก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะครับ เผื่อเกิดเหตุกรณีไม่คาดคิดนะครับ มีการปะทะ มีการยิงอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับก็พักเที่ยงกินข้าว พี่น้องตชดเรากินง่ายอยู่ง่ายครับ มีอะไรก็กินนั้นๆครับ บนฐานนี่ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับ มีแค่ไฟโซลาร์เซลล์ครับ น้ำก็น้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวเลย นี่ครับ แต่ละคนตอนกินจริงจังมากครับ ต้องใช้แรงเยอะครับ ปูนบางแผ่นเนี่ย เสาบางต้นเนี่ยหนักเกือบสองร้อยโลนะครับ ต้องใช้คนยกทีละสี่ห้าคนนะครับนี่เจ้าไฟฟ้าครับ เราก็เอาเครื่องปั่นไฟขึ้นไปเองนะครับ ครับเนี่ยครับแผ่นปูน อย่างใหญ่ครับ อย่างหนัก แต่บอกเลยครับ ทีมงานชุดนี้ของจริงครับ ช่วยกันสามัคคีกันสุดๆ ไม่มีใครอู้เลยครับ บางทีถึงขั้นต้องร้องขอให้พักกินข้าวกันครับ ซึ่งผมก็ขอพูดถึงเรื่องของการขึ้นมาประจำที่แนวหน้านะครับสำหรับผมมันไม่ใช่งานง่ายนะครับ มันแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าที่ แต่มันคือการต้องเปลี่ยนทั้งระบบครอบครัวอะไรเงี้ย บางทีเราขึ้นมาเนี่ย เราต้องห่างจากบ้านจากครอบครัว ไม่มีน้ำไม่มีไฟ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ จริงๆมันก็มีอยู่ครับสัญญาณโทรศัพท์ แต่ว่าเราก็ต้องเดินไปหาคุยเป็นจุดอย่างเงี้ย แต่ก็คือคุยได้แค่แบบโทรเบอร์หากันอะไรเงี้ย ไม่มีแบบวิดีโอคอลอะไรเงี้ยยากเลยครับอะไรเงี้ย ผมก็บอกเลยนะครับว่าสำหรับผมพวกพี่ๆเพื่อนๆที่ขึ้นมาประจำการตรงนี้คือ คนที่เขาเสียสละมากนะครับ วันไหนไม่มีเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะดูเหมือนสบายแบบไม่ได้ทำอะไร แต่ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยก็พวกเขาเหล่านี้นะครับที่แบบว่า จะอยู่แนวหน้าต้องเจอทุกอย่างก่อนเรากว่าจะมีใครมาช่วยเนี่ยก็ไม่รู้จะทันไหมอะไรเงี้ยเขาต้องรับด่านหน้าทั้งหมดก่อนเราเลยโดยพึ่งพากันเองแค่เนี่ยฉะนั้นบังเกอร์เนี่ย จำเป็นมากเลยนะครับอย่างน้อยก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นในระดับหนึ่ง ครับการทำบังเกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวตชดสองหนึ่งห้าด้วยนะครับ อันนี้หลังจากทำเสร็จเราก็ถ่ายรูปกันนะครับพอถ่ายรูปมีทีมงานพี่กันเอารูปไปโพสต์ในเพจพี่กันด้วยนะครับอย่างดีใจจบการนำเสนอเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ก็ขอ